สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับบิลลี่นะครับ
สวัสดีครับ
บิลลี่เป็นที่ปรึกษาการขายใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็น
ใช่ครับ
ผู้อำนวยการที่นี่ด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อกำลังครับกำลังครับ
กำลังฮะกำลังฮะกำลังลงสมัครนะครับ
<laughs> กำลัง
<laughs> วันนี้จะให้บิลลี่นะครับพามาชม Corolla Cross หกสิบ ปีของเราเอง
ใช่
นะนี่ดูเผินๆนี่หล่อมากเลยนะ
สียอดนิยม
ใช่ครับ อันนี้สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับ
สีเทาแลมโบครับ
เทาแลมโบนะครับ เป็นสียอดฮิตของช่วงนี้เลยนะครับ
อืม ลองชมก่อนได้ครับ
คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
ครับผม
นะฮะ ก็คือเอาตัวท็อป Premium Safety มาทำนั่นเองเนาะ
ใช่ เอาตัวท็อปขึ้นไปทำ
ก็เพิ่มจากราคา Premium Safety อยู่ที่ สองหมื่น บาท
ใช่ครับ
ถือว่าคุ้มนะครับ
ครับผม
คุ้มแค่ไหนเราลองมาดูรายละเอียดกันดูนะฮะ
ใช่
สำหรับไฮบริดอ่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าประหยัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ประหยัดประหยัดครับ
ตัวนี้สเปคของเขาก็อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลลิตรเลยนะฮะ ยุคน้ำมันแพงถือว่า Corolla Cross ตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆนะฮะ
นี่สัญลักษณ์ หกสิบ ปีครับ
นี่นะครับไฮไลท์ของเขาก็จะมีสัญลักษณ์ หกสิบ ปี ตัวนี้เป็นสีที่พ่นมาเลยจากโรงงานหรือเปล่าครับ
มันจะเป็นแรปอะครับ
wrap นะ wrap รอบคัน
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเบื่อก็สามารถลอกออกได้นะฮะ
ใช่ เพราะตัวสีเขาจริงๆจะเป็นสีขาวมุก
สีขาวมุกนะครับ
ใช่สีขาวมุกหลังคาดำ
ถ้าดูรอบคันแล้วก็ถือว่าสวยมากเนาะ
ครับ
ฮะ ให้ดูให้ดูรอบคันเลยอ่ะดูด้านท้ายด้านท้ายหล่อมาก
อ่า
นี่ฮะด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นแบบรมดำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ไฟหน้าก็รมดำไฟท้ายก็รมดำครับ
อันนี้ piano black หรือเปล่า มีโน้ตไหมครับตรงเนี้ย อ๋อไม่มีนะ <laughs> มีลายสเกิร์ตใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนภายในก็จะเป็นโทนสปอร์ต
นี่ครับ ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นสองสีครับ จะเป็นสีออกครีมครีมนะฮะ แล้วก็เดินด้ายแดง แล้วก็มีสัญลักษณ์ หกสิบ ปีนะครับ
ก็คือเป็นสัญลักษณ์รุ่นพิเศษนั่นเองนะฮะ
ให้รู้ว่าคือรุ่นพิเศษ ใช่ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นภายในที่ค่อนข้างสปอร์ตนะฮะสำหรับ Corolla Cross เป็นตัวที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งของ Toyota เลยนะครับ
ใช่ใช่ประหยัดน้ำมันมากๆตัวนี้
ใช่ครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับออปชันความปลอดภัยที่ครบครันพอสมควรนะฮะ มีเตือนการชน มี Adaptive Cruise Cruise Control <laughs> แล้วก็เวลาที่เราจะออกนอกเลนนะครับ เขาก็จะมีตัวที่ดึงหน่วงกลับตัวแจ้งเตือนด้วย
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับประตูท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะฮะ แล้วก็จะมี kick sensor ด้วยเนาะที่สามารถเตะเปิดปิดได้นะครับ
ใช่ครับ
ไฟหน้าก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ อันนี้ดีมากๆเลย เวลาที่เราโหลดสัมภาระหรือว่านั่งเต็มคันนะฮะ ไฟหน้ารถก็จะไม่ไปแยงตา
ล็อกใช่ใช่
ผู้โดยสารนะครับ แต่ที่ชอบของ Toyota เลยอ่ะที่ผมชอบเลยก็คือหน้าจอที่เป็นแบบ T-Connect แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันลงมาที่มือถือได้
ใช่
แล้วก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าเธอไปแอบเที่ยวกับใครอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้คุณผู้ชายจะไม่ชอบหรือเปล่า <laughs> แต่แม่บ้านชอบมาก
นะ
<laughs> แต่จริงอันนี้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราตามหารถหายหรือว่าใครยืมรถไปเราไม่สบายใจ สามารถเช็คได้ว่ารถของเราอยู่ที่ไหนแล้ว อะไรเงี้ยครับ
<laughs> ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Toyota เลยนะครับ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะมีให้แทบจะทุกรุ่นแล้วเนาะ
ใช่ครับมีให้เกือบทุกรุ่นเลย
ดีมากๆครับ ก็มีความสปอร์ต คือมีหลังคา moonroof ให้ด้วย
ใช่
นะฮะ
สวยงามขับกลางคืนมองดูดาวได้
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่อย่าเพลินนะฮะ มัวแต่มองดาวไม่มองรถไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้เลยฮะ
<laughs> ถึงรถจะมีความ safety ขนาดไหนเราก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ใช่
ล้อของ Corolla Cross รุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีก็มากับแม็กลมดำนะครับ เท่มากๆนะฮะ มาพร้อมกับยางมิชลิน Primacy โฟร์ ขอบ สิบแปด นะครับ
สองสองห้า
ส่วนตัวผมชอบนะ
ห้าศูนย์
ชอบแบบลมดำ
ห้าศูนย์ อาร์สิบแปด
มันดูสปอร์ตมันเท่ดี
ใช่ใช่
นะ ครอบกระจกก็จะเป็นแบบสีดำนะครับ ออก piano black ดำเงานะฮะ ก็จะให้ความสปอร์ตที่ลงตัวของรุ่นนี้นะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับ ซึ่งสามารถมองได้จริงแล้วก็ดูได้อย่างง่ายดายด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ทำงานทั้งในขณะที่เราถอยหลัง หรือในขณะที่เราจะเปลี่ยนองศาจะเลี้ยวนะฮะ ซึ่งกล้องของ Toyota ทำงานได้ดีมากๆนะครับ ก็รุ่นนี้เป็นไงบ้างครับบางดี้
โอเคเลย
น่าใช้นะฮะคือถ้าขึ้นเรื่องเรื่องของศูนย์บริการเรื่องหลังบ้าน
ใช่
Toyota อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ warranty มาให้ ห้า ปีแสนห้าโลเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ
ใช่แสนห้าหมื่นกิโลครับ
ก็คันนี้มีแค่พันคันเท่านั้นนะฮะ ผลิตแค่พันคันเป็น limited รุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Toyota นะครับ ก็จะมีรุ่นไหนบ้างจำได้ไหมครับ มี Corolla Cross
ยาริส
มี Yaris
ฟอร์จูเนอร์
Fortuner
แคมรี่
Camry
แล้วก็
Altis ด้วยปะ
อ่าเอาติดด้วยครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นฮิตที่เราขายดีอยู่แล้วนะฮะ ถ้าใดที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางเซลล์ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่าใครที่อยากจะจองก็ต้องรีบหน่อย เพราะว่ามีแค่จำนวนจำกัดนะครับ
สวยจริงมาดูคันจริงได้ครับ
ใช่ครับผมมาดูตัวจริงได้ที่นี่นะครับ โตโยต้าเจริญไทย
สาขานวมินทร์ครับ
ครับผม วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน